สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ecom Evisual News อัปเดตข่าวสารทุกแวดวงอุตสาหกรรม ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายน 2563 ตอนนี้คุณอยู่กับผม A Social Engineer นะครับ ข่าวแรก อีซูซุประกาศปิดโรงงานชั่วคราวเพื่อหนีไวรัส ข่าวที่ 2 นิสสันประกาศหยุดไลน์ผลิตชั่วคราว ตั้งแต่ 6 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม ข่าวที่ 3 ฟอร์ด ฟันธงยอดขายรถสะดุด โควิดต่ำ 900,000 คัน ข่าวที่ 4 Toyota ร่วมกับ Hino เลือกพัฒนารถบรรทุกพลังงานไฮโดรเจน แทนพลังงานไฟฟ้า เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ได้รับแจ้งจากบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถอีซูซุในประเทศไทยว่า บริษัทเนี่ยได้ตัดสินใจระงับการผลิตรถอีซูซุที่โรงงานทั้งสองแห่งชั่วคราว คือที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ และที่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้จังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่วันที่ 13-30 เมษายนนี้ ทั้งนี้เนี่ยเป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน ส่งผลให้ชิ้นส่วนประกอบต่างๆขาดแคลนทั่วโลก รวมทั้งความต้องการของตลาดในประเทศและส่งออกเนี่ยหดตัวลง โดยการระงับการผลิตชั่วคราวนี้อาจส่งผลต่อการส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่จองรถอีซูซุไว้ แต่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ขอให้ลูกค้ามั่นใจว่า บริษัทในฐานะผู้จัดจำหน่ายรถอีซูซุจะพยายามอย่างดีที่สุดในการบริหารจัดการเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่2นะครับ นายราเมศ นาราสิมัน ประธานบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องของไวรัสโควิด -19 และภาพรวมของตลาดยานยนต์ที่มีความต้องการลดลง บริษัทเนี่ยได้ประกาศปรับแผนการผลิตในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อให้การปฏิบัติงานของพนักงาน รวมถึงการปกป้องดูแลสุขภาพของพนักงาน ลูกค้ารวมถึงชุมชนเป็นไปตามคำแนะนำและมาตรการจากภาครัฐ และกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้เนี่ยบริษัทได้หยุดไลน์ผลิตรถยนต์ที่โรงงานนิสสันบางนาตราดกิโลเมตรที่ 11 จังหวัดสมุทรปราการทั้ง2โรงงานเป็นการชั่วคราว มีรายละเอียดดังนี้นะครับ โรงงานที่ 1 บริษัทจะปรับแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในปัจจุบัน รวมถึงในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไลน์ผลิต รวมถึงส่วนประกอบเครื่องยนต์และส่วนปั๊มชิ้นส่วน ในส่วนของโรงงานที่ 2 จะหยุดไลน์ผลิตเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นี้นะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ 3 นะครับ นายวิชิต ว่องวัฒนาการ กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทยเปิดเผยถึงสภาพตลาดรถยนต์ในไตรมาสแรกของปีนี้ว่า มีสถานการณ์ย่ำแย่กว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนค่อนข้างมาก ซึ่งเป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจชะลอตัว ราคาน้ำมัน และสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด โดยจะเห็นได้จากยอดขายรถยนต์ในช่วง 2 เดือนแรกที่ผ่านมาทำได้แค่ 133,000 คัน ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ส่วนฟอร์ดเองในเดือนมกราคมมียอดตกลงไปค่อนข้างมาก โดยขายเพียง 1,000 คัน ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ยอดขายเพิ่มขึ้นมาที่ 2,863 คัน ขณะที่เดือนมีนาคมนั้น เป็นช่วงของเดือนสุดท้ายในการปิดงบประมาณของค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งภาพรวมของตลาด โดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือน ตลาดค่อนข้างเงียบมาก ทำให้เชื่อว่ายอดขายในเดือนมีนาคม มีแนวโน้มต่ำกว่าปีก่อนอย่างแน่นอน ยอดขายฟอร์ดในปีที่ผ่านมาทำได้ 56,000 คัน และปีนี้คาดว่ายอดขายรถยนต์โดยรวมน่าจะต่ำกว่า 900,000 คันอย่างแน่นอน นายวิชิตยังกล่าวว่าฟอร์ดยังพิจารณาเรื่องของแผนงานเพิ่มโชว์รูมและศูนย์บริการในปีนี้อีก 10 แห่ง จาก 180 แห่งในปัจจุบันจะเพิ่มเป็น 193 แห่งในปีนี้ ซึ่งอาจจะต้องประเมินตามสถานการณ์อีกครั้งนะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ 4 นะครับ Toyota และ Hino ประกาศร่วมพัฒนารถพ่วงบรรทุกพลังงานไฮโดรเจนขนาดใหญ่ หรือรถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิงขนาดใหญ่ เพื่อลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ซึ่ง Hino รายงานว่ากว่า 60% ของก๊าซคาร์บอนในประเทศญี่ปุ่น ถูกปล่อยมาจากรถบรรทุกทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม การพัฒนารถบรรทุกไฟฟ้าเป็นเรื่องยาก ทั้งระบบส่งกำลัง ระยะทางการวิ่ง น้ำหนักบรรทุกและความคงทน ซึ่งล้วนต้องการมาตรฐานขั้นต่ำที่สูงกว่ารถยนต์ไฟฟ้า อีกทั้งแตกต่างไปตามการใช้งาน นอกเหนือจากความต้องการข้างต้นแล้วเนี่ย รถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบโลจิสติกส์ยังต้องชาร์จไฟได้เร็ว ทำให้เซลล์เชื้อเพลิงเป็นอีกตัวเลือกที่ได้รับความสนใจ โดยรถบรรทุกรุ่นที่นำมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาครั้งนี้คือ Hino Profia โดยออกแบบแชสซีให้เหมาะสำหรับการใช้งานในฐานะรถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิง ลดน้ำหนักเพื่อให้รองรับการบรรทุกได้มากขึ้น ใช้ระบบส่งกำลังของ Toyota ร่วมกับเทคโนโลยีรถยนต์ไฮบริดและตั้งเป้าระยะการวิ่งให้ได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเพียงหนึ่งครั้ง ซึ่งทั้งสองบริษัทเชื่อมั่นว่าองค์ความรู้จากการร่วมพัฒนารถบัสเซลล์เชื้อเพลิงนับตั้งแต่ปี 2003 จะช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยี และทำให้รถบรรทุกพลังงานสะอาดมีความแพร่หลายมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับ ยังไงก็รบกวนอย่าลืม Subscribe หรือกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ